เปิดร้านไม่ถึงปีขายแฟรนไชส์ได้ไหมต้องถามว่ารอได้ไหมถ้าคุณรอได้นะคุณก็ต้องดำเนินกิจการไปสัก3ปีเพื่อให้มีความมั่นใจในเรื่องของงบกำไรขาดทุนหรือช่วงเวลาในการดำเนินธุรกิจแต่ถ้ารอไม่ได้จริงๆถามว่าขายได้ไหมสำหรับผมผมมองว่าขายได้ถ้าคุณมีองค์ประกอบที่ครบถ้วนนะครับองค์ประกอบที่1คือธุรกิจคุณทำกำไรธุรกิจมีกำไรมันดูตรงไหนมันดูตรงระบบบัญชีนะครับถ้าคุณมีระบบบัญชีมีมาตรฐานบัญชีที่ถูกต้องด้วยนะย้ำนะครับมาตรฐานบัญชีที่ถูกต้องคือมาตรฐานบัญชีภาษีนะถ้าคุณมีตรงนี้แล้วสามารถสะท้อนหรือแสดงให้เห็นว่าร้านคุณทำกำไรแล้วมีมาตรฐานการปฏิบัติงานแบบครบถ้วนเนี่ยอันเนี้ยก็สามารถที่จะขายเริ่มขายแฟรนไชส์ได้นะครับไม่ติดอะไรแต่ประเด็นคือพิสูจน์ได้ไหมก็ต้องพิสูจน์ได้นะครับถ้าจะมานั่งคุยกันบอกว่ามีกำไรมีกำไรไม่พอมันต้องมีระบบบัญชีมาแสดงเลยนะครับมีโปรแกรมบัญชีมีการบันทึกบัญชีมีงบกำไรขาดทุนภายในทุกอย่างจะต้องตรวจสอบได้ทุกอย่างจะต้องนำเสนอให้กับนักลงทุนได้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนนะครับว่าเขาซื้อไปแล้วเขาจะไม่เจ๊งเขาจะมีกำไรแน่นอนถ้าคุณมีองค์ประกอบที่ครบถ้วนตามนี้แล้วคุณพร้อมเมื่อไหร่อาจจะ3เดือน4เดือน5เดือนแล้วแต่ก็สามารถเริ่มขายแฟรนไชส์ได้เหมือนกันครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีความพร้อมระดับไหนนั่นเองครับ